มาขึ้นป้ายสปอนเซอร์ใหม่ช่วยกันนะคะทุกคน วันมื้อนี้เฮาแสดงอยู่ที่อำเภอ ที่ว่าการอำเภอสตึกนะคะ จังหวัดบุรีรัมย์ งานแข่งเรือยาวนะ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยเด้อ สวัสดีค่ะ ไปเอาเสื้อครับ โอเคค่ะ เจอกันเย็นนี้นะคะ นี่ก็สิเป็นเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อพี่น้อง <laughs> เป็นกำลังใจให้ทางวงด้วย ให้ทางเพจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ มาขึ้นป้ายนะคะ นี่นี่นี่พี่น้อง มาขึ้นป้ายสปอนเซอร์ช่วยกันหน่อยนะคะ เอาคนก็เบิ่งหน่อยนะ สวัสดีค่ะ เข้ามาเรื่อยๆเนาะนี่ มาขึ้นป้ายช่วยกันหน่อยนะคะ นี่ก็สิเป็นการ เขาเอิ้นว่าหยังอ่ะ กล้องอาจสิมืดๆแหน่จักหน่อยพี่น้อง มันสะท้อนแสง มาให้กำลังใจทีมงานได้นะคะ เป็นบรรยากาศตั้งเวทีนะคะ เอ้า คนคือเบิ่งหน่อยแท้ คอมเมนต์ คุยกันได้นะคะ สวัสดีค่ะ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ในเด้อพี่น้องจ๋า อีกหลังปีใหม่นะคะก็สิมีเข้ามาอีก สวัสดีค่ะ เข้ามาหลายๆแน่ มา นี่สิเป็นบรรยากาศตั้งเวทีนะคะ พี่น้องจ๋า มื้อแลงนี้อย่าลืมมาให้กำลังใจทีมงานเด้อค่ะ เอ้ย สวัสดี สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณแม่อสมด้วยนะคะ แลงนี้อย่าลืมมาให้กำลังใจเด้อค่ะ คุณแม่ค่ะ อย่าลืมมาให้กำลังใจทีมงานเสียงอีสานนะคะ อยู่หน้าที่ว่าการอำเภอสตึกนะคะ จังหวัดบุรีรัมย์ <laughs> บัส สวัสดีค่ะ หน้างาน บัตรอันนี้ก็บ่รู้คือกันว่ามันเป็นงานฟรีหรือว่า เพจนี้ใครคือแอดมิน น้องสาค่ะ เพจนี้น้องสาดูแลนะคะทุกคน กับ สวัสดีคุณแม่อสมหนองไทรนะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาดูไลฟ์ อันนี้ แม่เราก็รับรู้นะคะ บ่ได้เฮ็ดมั่วซั่วเด้อพี่น้อง มาซอยกันขึ้นป้ายสปอนเซอร์ใหม่นำกันพี่น้องจ๋า แล้วก็แลงนี้ก็อย่าลืมมาให้กำลังใจทีมงานนำเด้อค่ะ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ คอมเมนต์บ่ค่อยขึ้นเลยค่ะพี่น้อง น้องสาไลฟ์นะคะ คุณแม่อสม ก็เป็นทีมงานในวงนี่แหละค่ะ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อค่ะ อ๋อ <laughs> แชร์แล้วขอบคุณค่ะ บ่เป็นหยังค่ะคุณแม่ ก็ขอบคุณคุณแม่นะคะ ที่เข้ามาเบิ่งนะคะ ค่ะ เขาก็จักเขาสิ นี่ล่ะค่ะ ถ้าเบิ่งว่าเขาสิใส่นะคะ เพราะว่า สามป้ายก็เต็มแล้วพี่น้องอันนี้ ตอนนี้นะคะบอสเอ็มก็คุมอยู่นะคะว่าสิขึ้นป้ายหม่องใดก็ถามทีมงานนะคะ ว่าขึ้นป้ายได้บ่นะคะ มันหลายแฮงอีหลี ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ฮ้อนพี่น้อง สวัสดีค่ะ สวัสดี 12 คน เพิ่งเข้ามาเบิ่งหน่อยแถวะ ฮ้อนบ่พี่น้องฮ้อนบ่ อยู่นี่ฮ้อนแฮงแฮงนี่ก็สิเป็นบรรยากาศนะคะ คอมเมนต์บ่ค่อยขึ้นเลยพี่น้อง เบิ่งนะคะ ว่าเขาสิติดป้ายหม้องใดข่อยก็ลุ้นอยู่คือกันค่ะ ขอบคุณค่ะว่าม่วนหลายค่ะอีหลาขอบคุณคุณแม่อสมด้วยนะคะ สิแบบพยายามนะคะ อัปเดตเรื่อยๆนะคะ สิมาเป็น ข่อยบ่ได้เป็นคอนวอยเด้ อยากเห็นหน้าแอดมิน <laughs> คุณนายนายกหนองสายป้ากินหมูกระทะครับ มาค่ะ มาตรงเรียงเขาเบิ่งหน้าแอดมินเนี่ย <laughs> อย่าพาเบิ่งตอนนี้ค่ะหน้าสดแห้ง <laughs> หน้าสดค่ะ บ่เป็นตาเบิ่งดอก <laughs> เย็นนี้ มากินหมูกระทะ มาค่ะ มาเลี้ยงด้วยนะคะ มาเลี้ยงแอดมินด้วยนะคะคันพ้อแอดมินก็ทักแหน่แต่ว่า <laughs> บ่ได้เห็นหน้าดอก หน้าสดแห้งสำหรับใครนะคะที่อยากรู้นะคะว่าแอดมินนะคะอยากเบิ่งหน้าแอดมิน แอดมินนะคะ เป็นแดนเซอร์ในวงนี้แหละค่ะ ชื่อว่าน้องอุสานะคะ เข้าไปเบิ่งเข้าฝากเฟซน้องสาด้วยนะคะ น้องเบนจินดานะคะ ภาษาอังกฤษพิมพ์เข้าไปเลยฝากด้วยนะคะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศมาถ่าขึ้นไปนำกันพี่น้องจ๋าจะพยายามอัปเดตเรื่อยๆนะคะ เฟซส่วนตัว เฟซส่วนตัวบ่เคยเห็นหน้าครับ ทักมาถือคนนั่น <laughs> เพิ่งเคยได้ยินนี่ล่ะจ้าชื่อจ๋าว่าสาค่ะสาว่าแม่นจ๋า <laughs> คุณแม่ บ่เคยได้ยิน ชื่อน้องอุสานะคะ แล้วก็ฝากติดตามเฟซอ้ายอันนี้เราอยากได้เฟซส่วนตัวบ่ค่ะ พิมพ์ไปนะคะเบนจินดานะคะ ภาษาอังกฤษนะคะ เบนจินดาภาษาอังกฤษนะคะ พิมพ์เข้าไปเลยค่ะ เป็นแดนเซอร์ในวงนี้แหละค่ะ เข้าไปพิมพ์โหลดนะคะ ไปพิมพ์เบิ่งโหลด อ๋อ <laughs> น้องอุสาแมนค่ะคุณแม่ <laughs> น้องอุสาค่ะ น้องอุสานะคะ อุสาอุไรพร <laughs> แม่นแม่ อยากเห็นหน้าเลย งานไม่ใหญ่แน่นะพี่สา งานฟรีเหรอ แสดงงานอะไรคะ งานแข่งเรือค่ะ งานแข่งเรือ งานแข่งเรือยาว งานแข่ง เขาแข่งเรือวันที่ 7วันที่ 8ปุ่น แต่ว่าหมอลำมาก่อน หมอลำมาก่อนพี่น้องจ๋า อันนี้ก็ตั้งอยู่ที่ว่าการอำเภอมืออำเภอสตึกมา งานไม่ใหญ่แน่ค่ะ ไม่ใหญ่เลย แต่งตัวสบายสบาย อยากคุณนาย อยากเห็นหน้า เข้าไป โอ้ยเดี๋ยว ฝากกดติดตามเฟซด้วยนะคะทุกคน สิพยายามแบบว่า อยากวันลอยกระทงครับปะมีครูไป บ้านไหนมีครูแล้วค่ะ แอดยังโสดอยู่ค่ะ แม่แล้วบ่ให้มีหรอกค่ะ แม่แล้วบอกว่า อยู่ผู้เดียวสบายที่สุดแหละ นั่นมาแล้ว เย็นนี้อย่าลืมมาให้กำลังใจนะคะ แล้วก็อย่าลืมมาให้กำลังใจแอดมินนำค่ะ คันพ้อแอดมินกะทักนำคันเข้าไปเฟซแล้วนะคะ บ่มีคู่ดอกบ่ทันได้อยากมี แม่เราบอกว่า แล้วจะรู้ว่านรกมีจริง มาถ่าขึ้นข่อยก็นึกว่าเขาสิขึ้นป้ายสปอนเซอร์แล้วก็เลยมาไลฟ์ให้พี่น้องได้เบิ่งนะ แสงดีบ่เนี่ย แสงบ่ดีเลย แม่เอาสมออกไปแล้วบ่ค่ะ สิขอถ่ายรูปครับ สิไปถามเลยครับ อยากถ่ายกับพี่สา ได้ค่ะ เป็นตาม่วนแท้เนาะม่วนอีหลีค่ะ คันไผบ่ได้มาเบิ่งบ่ได้มาสัมผัส หน้าเวทีนี่บอกเลยว่าเสียดายนะคะ มาถ่ายรูปโลดค่ะ ข้อยเต้นอยู่แถวสองเด้อ ถามหาโลด ใช่ค่ะ ม่วนแฮง ต้องมาเลย ถ้าใครอยู่ใกล้นะคะ ไม่มาไม่ได้แล้ว ต้องมานะคะ บ่มาก็คือบอกว่าพลาดมากนะคะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศนะคะ อ้อมสังกะสีเขาน่าสิเก็บเงินหรือเปล่าคะ เดี๋ยวสิ อันนี้เขามาตั้งเวทีแข่งเฮาได้นี่พี่น้องจ๋า รถก็จะอยู่ข้างนอกอย่างนี้นะคะ บ่มีทางออกเลยพี่น้อง คุณแม่ อสม. ออกไปแล้วบ่คะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพจสร้างใหม่พี่น้องจ๋า มาขึ้นป้ายนำกัน เห็นบ่ เป่าพุ้นนะ มาเด้อค่ะ ไผอยู่ใกล้ มาให้กำลังใจทีมงาน เอา ข้อยคือเว้าเป็นหลายภาษาแท้ สิพยายามไลฟ์ดุๆ นะคะ ผมรอเวลาออกไปครับ 170 โล ผมมาฮอดแล้วสตึกครับ มาฮอดแล้วบ่คะ อ้าย คุณพี่สันติ มาฮอดแล้วบ่คะ มีอีกไหม เย็นนี้ไม่มาก็คือพลาดนะคะ ทุกคนบอกเลย ว่าโดนๆ สิมานะคะ 170 โลก็ถือว่าไกลอยู่เด้พี่น้อง ป๊าด เจ้ามาบ่ ฮอดตั้งแต่เที่ยง ป๊าด นี่จะเป็นคุณพ่อชาลีฮอลิเดย์นะคะ คือมาฮอด ป๊าด อ๋อ เจ้าพักไส เย็นนี้อย่าลืมมาให้กำลังใจนะคะ ถามหาข่อยโลด น้องอุสาอยู่ไสว่าสิ เขาฮู้เบิดแล้วค่ะ นี่นะคะ เจอกันเย็นนี้นะคะ คุณพี่สันติ หน้าเวทีเด้อค่ะ ข่อยเต้นอยู่แถวสอง <laughs> มาขอถ่ายรูปได้นะคะ มีไผมาอีกแน่ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อย เอาคนคือเบิ่งหน่อยแท้ <coughs> โรงแรมโพธิ์ทอง ขออภัยในเสียงไอนะคะ โอเคค่ะ คุณพี่สันติ <laughs> พ้อกันแลงนี้นะคะ มื้อนี้น่ะ สอดแจ้งบ่ น่าสิบ่แจ้งนะคะ หรือจั่งใด เดี๋ยวสิอัปเดตอีกทีหนึ่ง ติดตามได้ที่เพจหลักได้เลยนะคะ คือแบบน่าสิฮอดได้แค่ตี 4หรือเปล่านี่แหละค่ะ น่าจะแสดงได้ถึงตี 4 ใครมาเย็นนี้เจอกันได้เลยนะคะ คันพ้อแอดมินก็ทักแอดแหน่เด้อค่ะ <laughs> แอดมินเพจนี้มีคนเดียวนะคะ <laughs> คันพ้อแอดก็ทักแอดแหน่เด้อ โอเคค่ะ ผมมาจากขอนแก่นค่ะ ป๊าด ถือว่าไกลอยู่เด้อค่ะ คันตั้งใจมานี่แบบสุดยอดแฮงนะคะ 5 โมง 5 โมงกว่าแล้วนะคะ เวทีคือแบบใกล้เสร็จสรรพเรียบร้อยได้ประมาณ พาไปดูศิลปินหน่อย ตอนนี้ศิลปินบ่คะ เดี๋ยวหาก่อนเด้อ คนคือเบิ่งหน่อยแท้ เข้ามาหลายๆ แหน่ คันอยากให้พาไปเบิ่งศิลปินอะ เข้ามาหาได้จัก 100 คนนะคะ ถ้าเข้ามา 100 คนนี่แอดสิดีใจบักคัก นี่นะคะ ศิลปินคนหนึ่งนะคะ พี่บุญหลง มงคลพรนะคะ คันเจอแอดกะทักแอดแหน่เด้อ คันผู้ใดมานะคะ สวัสดีค่ะ ขอนแก่นก็ถือว่าไกลอยู่เด้พี่น้อง เขาว่าเนี่ยขึ้นป้าย แต่ว่าตอนนี้กำลังขึ้นฉากนะคะ แอด ตอนนี้กำลังขึ้นฉากนะคะพี่น้อง ไลฟ์บ่อยๆ ได้ค่ะ มือมิกเหรอคะ พาไปหามือมิกแน่ ไลฟ์บ่อยๆ เฟซจับความเคลื่อนไหวค่ะ สิพยายามไลฟ์ดูๆ ค่ะพี่น้อง เพราะว่าหาลางเทื่อกะ มือมิกนะคะ ก็สิเป็นอันนี้